ต่างคนต่างอยู่เขาคิดถึงคุณบ้างไหม คน คนนั้นของคุณ ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไม่พูดกัน เขายังรู้สึกดีกับคุณไหม เขายังคิดถึงคุณไหมคนคนนั้นของคุณ ต่างคนต่างอยู่เขายังรู้สึก เขายังคิดถึงคุณไหมคนคนนั้นของคุณ ต่างคนต่างอยู่ เรามาดูพลังงานไพ่กันเป็นดวงโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ ต่างคนต่างอยู่ เขายังรู้สึก ดีกับคุณไหม5 ใบนะ ต่างคนต่างอยู่เขายังคิดถึงคุณไหมคนคนนั้นของคุณ10 ดาบเมถุนตุลกุมธาตุลมใต้สำรับ ที่ผ่านมาคุณสองคนมีความเจ็บปวดมีความเสียใจ10 ดาบเมถุนตุลกุมต่างคนต่างผิดหวังต่างคนต่างเสียใจซึ่งกันและกัน10 ดาบใต้สำรับ เวลานี้ก็ส่องคุณนะคนคนนี้ของคุณก็ส่องคุณตลอดเวลา ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูเขาส่องคุณนะคนคนนี้ The World คนคนนี้เป็นคนทางไกลนะต่างถิ่นต่างบ้านต่างเมืองต่างภาษา The World คนนี้เป็นคนทางไกล The Temperance ทุกสิ่งทุกอย่างต่อไปนี้คุณสองคนจะมีแต่สิ่งดีเข้ามา คุณสองคนต้องปรับตัวเข้าหากันนะ The Temperance Queen King of Pentacles เวลานี้เขาอยากจะมาสร้างความมั่นคงให้กับคุณ เขาอยากจะมาสร้างความลงตัวให้กับคุณ คนคนนี้ ชาวธาตุ ดินประสบการณ์มังกร เขาอยากจะกลับมาสร้างความมั่นคงให้กับคุณ คนที่มีประเด็นต่อกัน เขาอยากจะมาสร้างความ ลงตัวให้กับคุณ ที่ผ่านมาคุณสองคน ต่างคนต่างเสียใจต่างคนต่างเจ็บปวดซึ่งกันและกัน10 ดาบเมถุนตุลกุมธาตุลม คุณ และเขาต่างคนต่างหันหลังให้กัน เขาเดินหันหลังให้คุณไปโดยที่ไม่มีเยื่อใยคนคนนี้6 ดาบเมถุนตุลกุมธาตุลม คุณเป็นผู้หญิงที่สวยคุณเป็นผู้หญิงที่มีออร่าคุณเป็นผู้หญิงที่มาพร้อมทุกสิ่งอย่างคุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง เขาคิดถึงคุณนะคนคนนี้ เขาคิดถึงคุณมากๆคนที่มีประเด็นต่อกันคนที่ห่างหายกัน เขาคิดถึงคุณมากมายคนคนนี้เขาคิดถึงคุณตลอดนะ เขายังรู้สึกดีกับคุณนะคนคนนี้ เขาไม่เคยลืมคุณนะคนคนนี้เขายังคิดถึงคุณเขายังรักคุณ เขาคิดถึงคุณตลอดเวลาคนคนนี้